ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สมัครคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการอัปเดตแล้วก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของ กิจกรรมใหม่ของสายฟรีกันบ้างนะครับผมมานะครับหลังจากเมื่อคลิปที่แล้วครับผมนะครับ เราก็ได้ เข้ามาทำการพูดนะครับ ผมในส่วนของกิจกรรมใหม่ของสายเติมไปแล้วนะ แต่พอเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ของ สายฟรีนะครับ ผมมานะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับ คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ Lost and Love 7 วันนั่นเองนะครับ ผมก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผมง่ายๆเลยนะครับ ผมเพียงแค่เรานะครับ เข้ามาทำการล็อกอินสะสมนะครับ ให้ครบ 7 วันนะครับ ผมก็สามารถรับของรางวัลได้เลยนะอาทิเช่นล็อกอินครบ 1 วันนะครับ ผมรับไปเลยนะครับ ในส่วนของกดบุฟเฟ่ต์งานล่าสังหารแล้วก็ รับไปเลยนะครับกดสัมภาระเครื่องกดจับนะครับ แบบเช่า 7 วันนะครับ เมื่อเราล็อกอินครบ 3 วันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถรับได้เลยนะครับ ผมในส่วนของคูปอง Gold Royale นะครับ ผมจำนวน 1 ใบนะครับ ผมในการที่คุณนะครับ เข้ามาล็อกอินครบ 3 วันแล้วนะ ล็อกอินครบ 5 วันนะครับ ผมรับไปเลยนะครับ ผมในส่วนของคูปอง Diamond Royale หรือว่ากดสุ่ม Diamond Royale นะครับจำนวน 1 ใบนะครับ ผมซึ่งจะมีมูลค่านะครับ อยู่ที่ 60 Diamond นะครับ 1 ใบนะครับโซ Gold Royale นะครับ ผมจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 300 เหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ เป็นรางวัลใหญ่หรือว่ารางวัลแจ็คพอตเลยก็ ว่าได้นะเรียกว่าแจ็คพอตเลยดีกว่านะครับ คือการที่คุณนะครับ ผมล็อกอินครบ 7 วันนะครับ ผมคุณรับได้เลยนะครับ ผมในส่วนของเซต Lost and Love นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ เซตนี้ไปเลยครับ คุณจะเห็นหน้าการช้าๆของเซตนี้ไหมครับ ก็ ให้คุณนะครับ เข้ามาดูเห็นหน้าค่าได้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือหน้าตานะครับ ผมของ Lost and Love นะครับ ผมนี่เซตนี้นั่นเองนะครับ นี่ นะครับเซตนี้นั่นเองนะครับ แค่ล็อกอินให้ครบ 7 วันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะต้องเข้ามาล็อกอินให้ครบ 7 วันนะครับ ผมซึ่งตอนนี้ผมล็อกอินมาแค่ 3 วันเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเซตนี้นะครับ ผมมีโอกาสที่จะไม่ได้รับเช่นเดียวกันนะผมเพราะว่าวันนี้ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วนะครับ วันนี้คือวันที่ 1 พฤศจิกายนนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับในวันนี้คือวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับผมก็เหลือเวลาอีกแค่3วันเนาะ ใช่ไหม 3-4 วันนี้นะครับซึ่งผมไม่ล็อกอินเข้า Free Fire ทุกวันเลยครับผมก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ เซต Lock and Love ที่เขาแจกฟรีนะครับนะฮะก็ไม่เป็นไรนะอกได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมได้นี่ก็ถือว่าเป็นบุญมากครับผมได้แค่คูปอง Diamond Royale แล้วก็ Gold Royale แล้วก็พวกนี้2อย่างนี้นะครับเพราะว่าผมล็อกอินไม่ครบ7วันเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของกิจกรรม Lock and Love นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันให้คุณนะครับเพียงแค่มาล็อกอินครบทุกวันคุณก็สามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมหับไปนะครับผมกิจกรรมหับไปขอไปในส่วนของกิจกรรมอะไรดีแน่ อ่ะ ขอไปในส่วนของกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับผมกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้ดีไหม ว่ากิจกรรมนี้ดี นะครับก็ ขอมาที่กิจกรรมนี้แล้วกันนะครับคือเส้นคาชานะครับบะเข้าให้ครับผม ก็สมัครกิจกรรมนี้นะครับผมได้ง่ายเลยนะครับเพียงแค่คุณนะครับเข้ามาเล่นภายในเกมนะครับผมมาเล่นในเกมเพื่อรับของรางวัลกันนะครับผมนี่นะครับเล่นในเกมครบ5รอบนะครับผมรับได้เลยนะครับในส่วนของรูปภาพ Booyah Day นะครับ3อันนะครับได้เลยนะครับ เล่นครบ10อันนะครับ10รอบเนาะ รับไปเลยนะครับผมคูปอง Diamond Royale นะครับจำนวน1ใบนะครับผมมาเล่นครบ15รอบนะครับรับไปเลยนะครับ ในส่วนของเสื้อ skin นะครับเสื้อยืด skin อะไรเนี่ย Lion Heart เนาะรับไปเลยนะครับแล้วก็เล่นครบ20รอบรับไปเลยนะครับ skin มี่ Booyah นะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับว่า เพียงแค่คุณนะครับ เข้ามาเล่นนะครับในเกมไม่ครบก็สามารถรับของรางวัลได้เลยซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับกิจกรรมสายฟรีแบบนี้นะครับผมก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับภายในเกมของ Free Fire ซึ่งแต่ละสัปดาห์กิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับผมดังนั้นผมก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันใช่คาชาบะเข้าให้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันในคลิปนี้แล้วก็ อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะฝากก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ Lock and Love 7วันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะ นะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กันด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ